จากคนที่ตกงานมีเงินติดตัวเพียงแค่ 5 ดอลลาร์ กลับมามีรายได้มากกว่า 300,000 เหรียญดอลลาร์ต่อปี และเกษียณตัวเองภายใน 10 ปี เขาทำได้อย่างไร ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Grant Sabatier เศรษฐีที่สร้างตัวเองขึ้นมานะครับ และเคล็ดลับของเขาในการเกษียณโดยใช้เวลาเพียงแค่ 10 ปี แม้ว่าเขาจะทำเงินได้เพียง 70,000 ดอลลาร์ต่อปี ก็ตาม ซึ่งไม่ได้มากมายนักในอเมริกาในปี 2010 นะครับ ซาบาเทียเพราะว่าตัวเองต้องกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่หลังจากตกงานหลายครั้ง และถูกเลิกจ้างท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจถดถอย โดยขณะนั้นมีเงินติดตัวไม่ถึง 5 ดอลลาร์ แต่หลังจากนั้นเขาตั้งเป้าหมายให้ตัวเองมีรายได้ 1 ล้านเหรียญและเกษียณให้เร็วที่สุด ด้วยรายได้ที่หลากหลายช่องทางเช่น การซื้อขายโดเมนเนมสำหรับเว็บไซต์ และการซื้อขายรถสำหรับการตั้งแคมป์ จากหลายธุรกิจเนี่ยทำให้ซาบาเทียสามารถเพิ่มรายได้ของเขาเป็นมากกว่า 300,000 เหรียญดอลลาร์ต่อปี และเก็บเงินได้ถึง 80% ของรายได้ที่เขาได้รับ และจากการลงทุนในตลาดหุ้นในเวลา 5 ปี 3 เดือนหลังจากนั้นเนี่ยครับ เขาก็บรรลุเป้าหมายด้วยเงินออมมากกว่า 1.2 ล้านเหรียญสหรัฐ ซาบาเทียเชื่อว่าการมีรายได้ 70,000 เหรียญดอลลาร์ต่อปี และการออมถึง 50-70% ของรายได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถเกษียณได้ภายใน 10 ปีหรือเร็วกว่านั้นได้ครับ เขาได้เสนอเคล็ดลับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังต่อไปนี้ครับ 1. ลดค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัยของคุณ ซาบาเทียได้แนะนำให้พยายามลดค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัยของคุณให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการหาเพื่อนร่วมห้องหรือการเช่าห้องในอพาร์ตเมนต์2ห้องนอน ข้อ 2 หารายได้หลากหลายทาง ซาบาเทียแนะนำว่าคุณสามารถลดค่าใช้จ่ายได้จำนวนจำกัด แต่ว่าจำนวนเงินที่คุณสามารถหาได้นั้นไร้ขีดจำกัด การหางานเสริมสามารถช่วยให้คุณหาเงินได้เพิ่มเติม เพื่อการลงทุนในวัยเกษียณได้ 3. ลงทุนในตลาดหุ้น ซาบาเทียแนะนำให้ลงทุนในตลาดหุ้นเพื่อเป็นหนทางในการเพิ่มเงินออม และบรรลุเป้าหมายการเกษียณให้เร็วขึ้นครับ ข้อ 4. ยอมรับวิถีชีวิตที่ประหยัด ซาบาเทียเน้นว่าการเสียสละระยะสั้นในตอนนี้นะครับ เช่น การอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ราคาถูกหรือขับรถราคาถูก สามารถนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินในระยะยาวได้ในอนาคตครับ โดยสรุปจากบทเรียนของซาบาเทียครับ เรื่องราวของ Grant Sabatier เนี่ยเศรษฐีที่สร้างตัวเองขึ้นมาและเคล็ดลับของเขาในการเกษียณในใช้เวลาเพียง 10 ปีเนี่ยเรื่องราวของซาบาเทียเองที่เปลี่ยนจากการมีเงินแค่ 5 เหรียญไปสู่การออมมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ภายใน 5 ปีและเกษียณก่อนกำหนดเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมผู้อ่านครับ Sabatier เชื่อว่าการมีรายได้ 70,000 เหรียญดอลลาร์ต่อปี และการออม 50-70% ของรายได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย จะช่วยให้สามารถเกษียณได้ภายใน 10 ปีหรือน้อยกว่านั้นครับ และเขาให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการบรรลุเป้าหมายนี้รวมทั้งการลดค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัย การเริ่มหารายได้หลากหลายช่องทาง การลงทุนในตลาดหุ้น และการใช้ชีวิตอย่างประหยัด เขาเน้นย้ำว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่สำคัญ และการเสียสละในระยะสั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพทางการเงินในระยะยาว โดยภาพรวมแล้วช่อง YouTube เนี่ยสามารถใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีบรรลุอิสรภาพทางการเงิน ด้วยวิธีการจัดการบริหารเงินของตนเองและเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จครับ ฝากติดตามเคล็ดลับดีๆจากคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยจากการสร้างตัวเองขึ้นมาในวิดีโอถัดไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีร้านค้าหลากหลายมาฝากท่านผู้ชมในรายละเอียดใต้วิดีโอนี้ครับ เพื่อช่วยสนับสนุนช่องเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ